วันนี้น้องมันตามาด้วย เด็กๆดูกล้องดีๆนะ ว่าเราอยู่ตรงกล้องหรือเปล่าหน้าเราอยู่ตรงกล้องหรือเปล่าเด็กๆดูตัวเองใน จอด้วยนะคะ แล้วมาสวัสดีกันเลยสวัสดีค่ะคุณครูแอน สวัสดีค่ะคุณครูพลอยก้มหัวลงด้วยลูกเก่งมากสวัสดีค่ะคุณครูอ้อ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนก็ก้มหัวลงนิดนึงและสวัสดีผู้ปกครองที่เด็กๆที่พาเด็กๆมาเรียนนะคะก้มหัวลงเยอะๆเลย เก่งมากค่ะ วันนี้ มีใครมาบ้างแล้วโอ้โหวันนี้มาพร้อมหน้ากันเลยหลายคนเลยค่ะน้องเลออนเปิดกล้องมาเลย เดี๋ยวเรามาร้องเพลงทักทายกัน ด้วยเพลงเดิมของเรานะคะเด็กๆสวัสดีสองเพลงนะโอเคครูอ้อ แชร์หน้าจอเห็นเด็กๆทุกคนเลยเด็กเปิดไมค์ได้นะคะพร้อมหรือยัง 1 2 3สวัสดีคุณครูที่
ที่รัก
ร้อง
ดูจากต่างไปอาเจีย ตา มา โลเรีย ยา เรามา ดูต่างว่าเรียนกันเรียน
เด็กๆเปิดไมค์ได้นะใครยังไม่เปิดไมค์เปิดไมค์อีกเพลงหนึ่งนะคะ เพลงสวัสดีอีกเพลงหนึ่งนะคะสวัสด
ร้องเพลงเหรอลูก เรียนเพลงีอะไรอ่า
วันนี้พบกันนะ1 2 3 สวัสดีวัน
เบียร์ร้องเร็ว
วันนี้พบกัน ได้กันกันได้หมดเลยโอลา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  โอลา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 
โอเคค่ะเก่งมากๆเลยปิดไมค์ได้ ทีนี้เด็กๆปิดไมค์ได้ค่ะ วันนี้เรียนอะไรนะเมื่อวานเราเรียนหน่วยอะไรกันไปคะ จำได้หรือเปล่าเอ่ยเรียนหน่วยอะไรกันไป
หนวดบ้านค่ะ
ฮะหน่วยอะไรนะ
หนวดบ้าน
หน่วยบ้านเหรอ
อาทิตย์
คิดดีๆเมื่อวานฟังนิทานไป เรียนหน่วยอะไร หน่วยอะไรคะ
นี่จัน
เก่งมากค่ะน้องเอลินหน่วยกลางวันกลางคืน เยี่ยมเลยค่ะ หน่วยกลางวันกลางคืนวันนี้ต้องมาต่อด้วยหน่วยกลางวันกลางคืนเมื่อวานจำได้ไหมที่เราร้องเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งจำได้ไหมคะ วันนี้เราก็จะมา ทำท่าประกอบพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งกันดีไหม แล้ววันนี้เราจะมา ล้างมือกันด้วยนะเวลาเด็กๆเล่นนะกิจกรรมนี้นะเด็กๆก็จะได้ไปเล่นกลางแจ้งด้วยนะกลางแจ้งก็คือไปเล่นนอกบ้านไปปั่นจักรยานไปเล่นทรายหน้าบ้าน ไปวิ่งเล่นออกกำลังกายหน้าบ้านนะคะเวลากลับมาเด็กๆก็จะต้องเป็นยังไงคะ ล้างมือหรือเวลาที่เด็กๆเล่นอิสระเสรีในบ้านนะคะเล่นตามใจชอบเลยเล่นของเล่น เล่น อะไรต่างๆที่อยู่ในบ้านเด็กๆก็จะต้องเป็นไงล้างมือทุกครั้งเดี๋ยวเราก็จะมาฝึกล้างมือกันหลังจากที่เราร้องเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแล้วเราก็มาคิดท่าช่วยกันดีกว่าจะได้เป็นท่าของห้องเราดีไหมคะ ใครพร้อมแล้วโอเคส่งยานโอเคพร้อมที่จะคิดท่าช่วยกันนะคะ เพลงนี้ขึ้นต้นว่ายังไงนะใครร้องได้เอ่ย ขึ้นต้นว่ายังไงเอ่ยให้ครูพลอยขึ้นต้นให้ก่อนเพลงนี้ขึ้นต้นว่ายังไงคะครูพลอย
โผล่มาจากขอบฟ้าค่ะคุณครูอ้อ
โผล่มาจากขอบฟ้า เด็กๆคิดว่าควรทำท่าไหนดีเอ่ย ไหนใครอยากคิดท่าแรกเลยยกมือขึ้นเลย โผล่มาจากขอบฟ้า น้องน้ำมนต์ค่ะ ทำท่าไหน โผล่มาจากขอบฟ้า โผล่มาแบบนี้เลยนะคะขอบฟ้าสูงสูงสุดแขนเลยนะเด็กๆเพื่อนๆลองทำโผล่มาจากขอบฟ้า
จาก ฟ้า
มือคิดท่าแบบนี้นะคะ ร้องพร้อมกันเลยนะ โผล่มาจากขอบฟ้าขอบฟ้าอยู่สูงๆเลยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะน้องน้ำมนต์
ค่ะ
เก่งมากค่ะ ท่อนต่อไปโผล่มาจากขอบฟ้า เขามา ในยามเช้า ทำไงเอ่ยโผล่มาจากขอบฟ้า เขามา ในยามเช้าทำท่าไหนดีคะ หรือจะอีกรอบนึงเขามาในยามเช้า สองรอบนะคะเอาใหม่นะทบทวนโผล่มาจากขอบฟ้า เขามา ในยามเช้า ทีนี้ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบายทำท่าไหนดีนะไหนใครอยากทำท่ายกมือ ส่อง น้องเอริน ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบายเยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆทำตามน้องเอลินนะครูอ้อร้องเพลงให้ ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบายขอบคุณค่ะน้องเอลินเยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ โอ้โหน้องเอลินอยู่ที่ทะเลเลยมีฉากหลังเป็นทะเลน่ารักมากค่ะ เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปใน อะไรคะ เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในอะไรใครร้องได้บ้างเอ่ยใครร้องได้เปิดไมค์ น้องเขื่อน ต่อเพลงให้ครูอ้อหน่อย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปใน อะไร น้องเขื่อน จมหายไปในไหนลูก ติ๊กตักติ๊กตัก ไหนใครต่อเพลงครูอ้อได้ ไหนใครต่อเพลงเขาลอยข้ามเราไป
มิ้งค่ะ
ค่ะ
ใครนะน้องมิ้ม
น้อง
น้องมิ้มร้องท่อนนี้ให้ครูอ้อฟังหน่อย
เขาลอยข้าม
ข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น
ยามเย็น
<laughs> เยี่ยมเลยค่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ร้องดัง
เขาลอยข้าม
เราไป
ๆได้
จมหายไปในยามเย็น
เก่งมากค่ะเยี่ยมเลย แล้วน้องมิ้มคิดท่ายังไงดีเขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น
เห็นไหม
ท่าไหนดีเอ่ย
ถ้ายามเย็น ยามเย็นทำไงดี
เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็นท่าไหนดีลูก
ยามเย็นทำไงดี ทำไงดีนะ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ทำไงดีทำท่าไงดียามเย็นทำไงดี ยามเย็นทำไงนะ ทำไงดีอยากทำท่าไงยามเย็น คิดได้แล้วบอกนะ
ได้ไหมคะเอาไว้
คิดได้แล้วบอก
น้องมิ้นให้เพื่อนคิดให้น้องมิ้นต่อเพลงให้เฉยๆไหนใครจะคิดท่าท่อนนี้
นี่ไหมทำนี้ไหมยามเย็นทำยามเย็นทำอย่างนี้ค่ะ
เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็นไหนใครจะช่วยคิดเอ่ย น้องเป่าตังใช่ไหมยกมือหรือเปล่าลูกเมื่อกี้ เป่าตังยกมือหรือเปล่าลูก
ค่ะเขาลอยข้ามไหนคะ
โอเค ครูอ้อฟังได้ไหนทำท่าไหนเขาลอยข้ามเราไป จมหายไหนจมหายแบบไหนลูก เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็นโอเคท่านี้นะคะคุณพลอยครูแอนจำท่าเด็กไว้นะ
ข้างล่าง
ทีนี้ท่านต่อไปพรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่ อีกทีที่เดิมไหนใครเอ่ยจะคิดท่านี้หมูตองใช่ไหม หมูตองเอื้อมมือมาเปิดหรือเปล่าลูกไหนใครจะช่วยคิดเอ่ย ถึงไหนแล้วนะ
อ่ะ
พรุ่งนี้เราก็
พรุ่งนี้
จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่
จะเห็น ที่
เดิมทำท่าไหนลูก
ทำท่าอะไรดีครับ ทำท่าอะไรดีฮะ
พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิมเอาคิดแล้ว
เอา อย่างนี้ไหม อย่างนี้อย่างนี้
แบบนี้เหรอ
ทำดีๆทำดีๆอย่างนี้ไหม
ใช่ไหมคะแบบนี้เหรอ
ทำอย่างนี้ เอออ่ะทำดีๆด้วยลูก
พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่ออกมาที่เดิมที่เดิมตรงนี้โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ เก่งมากเลย
นั่งดีๆ
ตอนต่อไป อะไรเอ่ย พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงทำไงเอ่ย นี่น้องมิ้มคิดท่าแล้วโอเค พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแบบนี้นะคะเด็กๆขอบคุณค่ะน้องมิ้ม ต่อไป แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ใช่ไหมคะ
คุณครับ
ครับผม ครับผมว่าไงเอ่ย <laughs> เรียกแล้วจะบอกว่าไงลูก อยากบอกว่า
เรียกว่าจะบอก
โอเคไม่บอกครูพลอยต่อให้ครูอ้อหน่อยถึงไหนแล้วนะ
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้เราถึงแก้มแดงแดงใช่ไหม
เมื่อกี้เราถึงไหน แดงแดงแดงต่อไปแต่งตัวทาแป้งโผล่มาใช่ไหม แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ใครจะต่อเอ่ย ครูพลอยกลับมาแล้วเมื่อกี้ครูพลอยหาย
ขออภัยค่ะเน็ตหลุดค่ะ
โอเคแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ท่าไหนดีคะครูพลอย
เอาท่านี้ค่ะแต่งตัวค่ะ
แต่งตัวแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนูส่งยิ้มแบบไหนดีคะครูพลอย
ทาแป้ง เด็กๆยิ้มกว้างๆเลยค่ะ
ยิ้มกว้างส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โอเค ทีนี้เรามาทบทวนกันเลย โอเคนะคะครูพลอยครูแอนทำท่าด้วยนะครูอ้อลืมไปแล้วที่เด็กๆคิดท่าไว้เด็กๆก็ช่วยกันนะคะ ท่าแรกท่าไหนเอ่ย โผล่มาจากขอบฟ้าทำสองครั้งนะคะเข้ามาในยามเช้าแบบนี้นะเริ่มใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โอ้โหเยี่ยมเลยทีนี้จำท่าให้ได้แล้วทำไปพร้อมกันเลย นั่งตัวตรงๆเอามือลองวางไว้บน ตัก เด็กๆที่น่ารักวางบนตักฉันเองวางบนตักฉันเอง นิ้วมือทั้ง10นิ้วอยู่ไหนเอ่ย นิ้วมือทั้ง10นิ้วตอนนี้ไม่หยิบจับอะไรนะคะ ไม่หยิบจับอะไรเตรียมพร้อมจะทำท่าประกอบเพลงของเราเพลงอะไรนะไหนใครจำชื่อเพลงได้ พระอาทิตย์ ยิ้มแฉ่งใช่แล้วค่ะพร้อมกันเลยนะโผล่มาจากขอบฟ้าพร้อมกันนะคะหนึ่งเด็กๆเปิดไมค์ได้เลยครูอ้อลืมบอกเปิดไมค์ได้เลยค่ะ ร้องดังๆนะ หนึ่ง สอง สาม โผล่มาจากขอบฟ้า
ฟ้า
เขา
ฟ้ามา
มา ในยามเช้า
ลา จอง
ส่อง
ไม่อยาก
แสงให้เราอบอุ่น
บ้า
สบาย เขา ลอยข้ามเรา จมหายไปในยาม พรุ่งนี้เราก็
เรา
ที่เดิม และ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแย้มแย้ม แต่งตัวทำไมโผล่มาส่งยิ้มให้ครู
ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่
ยิ้มหน่อย เก่งมากๆเลยค่ะเยี่ยมเลยสุดยอดเลยตอนนี้เรามีภาพประกอบเพลงของห้องเราประจำห้องเราแล้วนะคะ ตอนนี้ ปิดไมค์กันก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการล้างมือเด็กจำได้ไหมวิธีการล้างมือของเราเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราจะต้องไปล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือมีกี่ขั้นตอนนะจำได้ไหม ล้างมือมีกี่ขั้นตอนโอ้โหน้องเอเรียนเยี่ยมเลยค่ะ ทำมือ7ขั้นตอนตอบเลย7ขั้นตอนเดี๋ยวเราไปดูกันว่า7ขั้นตอนของเรา มีอะไรบ้างนะคะเราเคยเรียนกันหลายรอบแล้วนะ ใครจำได้ร้องตามไปเลย
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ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  ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดีล้างมือบ่อยๆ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 
เมื่อกี้ล้างมือมีกี่ขั้นตอนนะคะเด็กๆ
เก็บขั้นตอนค่ะ
ค่ะ 7 ขั้นตอนไหน
เก็บขั้นตอนนะ
ขั้นที่หนึ่งใครจำได้ทำยังไงเอ่ยขั้นที่หนึ่งทำยังไงเอ่ย เก่งมากน้องเอรินพ่อเดี๋ยวพ่อแชร์แล้วเดี๋ยวปักหมุดให้น้องเอรินแป๊บนึงนะคะ ยิ้มหวานเลย โอเคนี่ขั้นที่หนึ่งเด็กๆทำตามน้องเอรินค่ะ ขั้นที่หนึ่งฝ่ามือถูกันแบบนี้นะคะมือถูกันแบบนี้ ต่อไป ขั้นที่สองไหนใครจำขั้นที่สองได้เอ่ย
น้องน้ำมนต์
น้องน้ำมนต์ขั้นที่สองทำไงคะ หลังมือเอามือนี้ถูหลังมือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช
แบบนี้เพื่อนๆทำตามเลยขั้นที่สองแบบนี้นะคะสลับข้างถูหลังมือ
่
แบบนี้นะคะ ต่อไปขั้นที่สาม ขั้นที่สามทำยังไงเอ่ย
มาเกะค่ะ
น้องมาคีค่ะไหนใครจำได้ แบบนี้ใช่ไหมคะ น้องมาคีเลื่อนมือมาเลื่อนมือมากลางตรงกล้องหน่อยเลื่อนมือมาตรงกล้อง ขยับมาอีกทางนึงน้องมาคีขยับมาอีกทางนึง น้องมาคีด้านนี้ด้านนี้ น้องมาคีเห็นตัวเองในกล้องไหมลูก แบบนี้ดูมือครูอ้อแทนน้องมาคีนี่เราถูแบบนี้นะคะเพราะตรงนิ้วมือตรงนี้เราเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคอยู่ถ้าเราถูแค่นี้มันตรงนี้มันไม่ออกนะคะเราจะต้องเอามือเข้ามาแบบนี้ค่ะเด็กๆนี่ ล้างแบบนี้เลยเด็กๆลอง นี่ค่ะ มือพ่อใหญ่เต็มกล้องเลย เด็กๆถูแบบนี้เลยโอเค แล้วเดี๋ยวพอเรียนเสร็จนะเด็กๆไปล้างมือแล้วส่งภาพมาให้ครูอ้อครูแอนครูพลอยดูด้วยนะ ที่มีสบู่จริงๆล้างจริงๆ7ขั้นตอนเลยนะ ขอบคุณค่ะน้องมากี
ขอบ
ต่อไป
คุณค่ะ
ค่ะขั้นที่สี่ขั้นที่สี่ทำไงเอ่ย
พูดดิ
หนูค่ะ
น้องมิ้มค่ะ ไหนขั้นที่สี่ทำยังไงเอ่ย ถู นิ้วมือแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
โอเค ถูนิ้วแบบนี้ นิ้วมือแบบนี้ด้วยไหม แบบนี้ด้วยไหม แบบนี้ด้วยนะคะ ใช่ไหมขั้นที่ห้านะคะ ขั้นที่ห้าขอบคุณค่ะน้องมิ้ม ขั้นที่ห้าทำไงเอ่ยใครจำได้ ขั้นที่ห้าใครจำได้เอ่ย ถ้าจำไม่ได้กลับไปดูเพลงอีกรอบนึงเด็กๆค่ะไม่ยากเลยเดี๋ยวกลับไปดูเพลงอีกรอบนึง เดี๋ยวครูอ้อเปิดเพลงให้ดูอีกรอบนึง ใครยังจำไม่ได้เรามาดูเพลงกันอีกรอบนึงนะคะ
บ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ช่วยกันจำนะ
บ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ช่วยกันจำนะคะเด็กๆ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ไม่ยากสักนิดไม่ยากส กนิดมาล้างมือ เข้าห้องน้ำกินอาหาร อย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
มือเร็ว ไม่ลงขั้นตอนนะ
เขาไม่เปิด
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูความฝ่ามือ
เพราะยังไป ฟัง
และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ
ต้องมือเร็วนะ
ทำประจำก็จะดี
มือแล้วเดี๋ยวคุณจะตื่นไปแล้ว
ดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ครูอ้อคะไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะครูพลอยเมื่อกี้เราถึงท่าที่สี่ที่น้องมิ้มบอกเรานะคะ นิ้วมือถูฝ่ามือแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมต่อไป ท่าที่ห้าท่าที่ห้าค่ะเด็กๆนิ้วมือถูแบบนี้หัวแม่มือแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบบีบบีบแบบนี้เลยทดลองเลยบีบบีบบีบถูนานๆเลยเพราะนิ้วโป้งนิ้วหัวแม่มือเราเนี่ย จับนู่นจับนี่เยอะแยะเลยนะคะ ต้องล้างให้สะอาด ต่อไป ขั้นที่เจ็ดขั้นที่เจ็ดต้องเอาปลายนิ้วมือแบบนี้นะคะ เนี่ยปลายนิ้วมือที่เราไปโดนสกปรกเวลาเราถูแบบนี้ปลายนิ้วมือเรายังไม่ได้ถูเลยเราต้องเอานิ้วมือเนี่ยถูแบบนี้ค่ะเด็กๆหมุนหมุนหมุนทำความสะอาดแบบนี้เลยสองข้างเลยนะคะ แล้วสุดท้ายข้อมือตรงนี้ค่ะเมื่อกี้ล้างยังไม่ถึงข้อมือเลยทีนี้หมุนข้อมือบิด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 แบบนี้นะคะเด็กๆ บิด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 เลย ทีนี้มาทบทวนตั้งแต่ข้อที่หนึ่งใหม่แล้วทำพร้อมกันไปเลยเดี๋ยวครูอ้อ บอกแล้วเด็กๆก็ช่วยกันบอกนะคะ1 2 3ท่าที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกันแบบนี้ ถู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 ฝ่ามือถูกัน ท่าที่สองหลังมือค่ะเด็กๆถูหลังมือแบบนี้นะคะ หลังมือ ต่อไปท่าที่สามฝ่ามือถูกันแบบนี้แยกนิ้วแยกนิ้วแบบนี้นะคะ สลับสองข้างแยกนิ้วแยกนิ้วแบบนี้ แล้วท่าที่สี่เอานิ้วมือถูกับฝ่ามือแบบนี้ค่ะ ถูกันถูกันสองข้างเลย แล้วท่าที่ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือนี่ค่ะบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาหลายๆรอบเลยค่ะ หลายๆรอบเลย ต่อไปท่าที่หกปลายนิ้วค่ะเด็กๆปลายนิ้วตรงนี้นะนี่ถูถูถูใส่ที่อุ้งมือเราแบบนี้เลยค่ะสลับสองข้าง แล้วก็ต่อไปท่าที่เจ็ดเหลืออะไรคะเด็กๆตรงนี้เขาเรียกว่า ข้อมือเด็กบิดบิดบิดเลยค่ะ บิดบิดบิดโอ้โหแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดแค่นี้มือของเราก็เป็นยังไงคะปราศจากเชื้อโรคแล้ว เวลาเด็กๆ อย่าลืมนะเวลาเด็กๆไปเล่นนอกบ้านไปเล่นกลางแจ้งที่สนามปั่นจักรยานเล่นทรายหรือว่าเล่นของเล่นในบ้านเด็กๆจะต้องเป็นไงคะ ล้างมือให้สะอาดเลย แล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมห้องบล็อกนะคะเรียนกับคุณครูจุ๋มคุณครูอ้อจะให้เด็กๆไปล้างมือในห้องน้ำเลยไปล้างมือเลยนะแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปมาฝากครูอ้อครูแอนครูพลอยด้วยนะรบกวนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปเด็กๆล้างมือมาฝากด้วยนะ ช่วงนี้ เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะเด็กๆพักเข้าห้องน้ำระหว่างรอคุณครูจุ๋มวันนี้คุณครูจุ๋ม